หลังจากนี้จะไปไหนต่อครับเซียนแท่ง
อ้าวก็อย่างที่สัญญาไว้
ครับ
นี่ฮะ ไปตามติด ชีวิต คนรักพระ
อ่า
<laughs> นักสะสมนะฮะ
ครับ
โอ้ยรอเมื่อไหร่นะพี่แท่งคุยนู่นคุยนี่คุยอยู่นานเนี่ยองค์พระเนี่ยไปเจอที่ไหนในวัด
อ่า เดี๋ยวแนะนำ
เรียกว่า
ไม่ต้องไปหาไกลมาที่วัดนางพญา
ให้ ครับ
ผมรู้ที่ซ่อน <laughs> ว่าอยู่ตรงไหน
อ่ะไปกัน
แหมเซียนหนุ่มเซียนแท่งเนี่ยขยันป้ายยานะครับเนี่ยมาเร้าแบบนี้แฟนรายการก็หูผึ่งสิครับเออแต่บอกเลยนะครับว่าของเขาดีจริงราคาที่จับต้องได้โอ้โหแถมพุทธคุณดีพิธีก็ดีโอ้โหไม่ได้โมนะครับไม่เชื่อตามสองเซียนไปกันเลย
นะไม่รักกันนะไม่พามาเลยนะครับพี่หนุ่มเชิญเชิญเชิญ
นิมนต์ครับ ครับผม
ต้องหาเชิญครับ
แหมเสียงดังใช่
<coughs>
<laughs> แหม
ผมเจอของดีอยู่ตรงนี้แหละ
ครับ ตรงนี้แหละฮะ
ไม่ใกล้ไม่ไกลข้างอุโบสถพี่ผู้หญิงเชิญครับพี่ผู้หญิงเชิญแนะนำพี่หนุ่มหน่อย
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
นี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผู้ดูแลอยู่พี่พี่อะไรเอ่ย
ใช่ค่ะ พี่นุชค่ะ
พี่นุช
จ้ะ
อยากได้แบบเมื่อสักครู่นี้บ้างฮะ
พี่นุชพี่นุชพี่นุชตำแหน่ง
เป็นเจ้าหน้าที่ให้เช่าวัตถุมงคลของวัดอยู่ที่นี่ค่ะ
เปิดกี่โมงตู้เรา
ค่ะ แปดโมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นค่ะ
ยังมีรุ่นไหนยังไงที่นักสะสมรุ่นใหม่ๆหรือว่าตามหาควรจะมี
ควรจะมีก็คือหนึ่งหนึ่งน่าจะเป็นปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ เป็นพระกูเก่าเนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็รองลงมาก็จะเป็น สองห้าศูนย์เก้า
ครับ
ค่ะ ที่เป็นพระเก่าแก่ตอนนี้
อุ้ยเดี๋ยวตบแตก สองห้าหนึ่งสี่หนุ่มครับครับคุณหนุ่มฮะฮะ
ใช่นี่ค่ะสองห้าหนึ่งสี่
อันนี้อันนี้พิมพ์ใหญ่
เนื้อดิน
อันนี้จะเป็นพระกรุเลย
พิมพ์ใหญ่เข่าโค้ง
เอาแต่ของเซียนแท่งเขาปีสองสี่เก้าหกเนี่ย
สองสี่เก้าหก
โอ้
ใช่อันนี้จะเป็นปีลึกแต่ว่าจะหา
หายากแล้วรุ่นนั้นหนุ่ม
เอาอีก
หนุ่มอย่า
ยากแล้ว
แล้วสม
ไปตาม
ใช่ใช่
สมอ้างอีกแล้วอ่ะ
เลยเดี๋ยวไปบอกออกไปก็มาตามหามันหาไม่ได้
<laughs> ใช่ค่ะหายาก
ก็เข้าใจว่ารุ่นนั้นเมื่อกี้พูดไป
เอาแค่รุ่นนี้พอเรามือมือใหม่เราแค่นี้ก่อน
อ่า เสร็จแล้วก็จะมีเป็นรุ่นใหม่ๆนะคะ ที่สร้างใหม่ก็จะเป็นปีห้าห้า
คุยเกินปีตลอด
เศรษฐีนางเออไม่ใช่รุ่นห้าห้าจะเป็นรุ่นเสาห้า
ฮะ
รุ่นนี้
เหลืออยู่องค์เดียว
ไหนฮะ
สองสี่เก้าหก
ในฐานะที่เราก็ทำรายการด้วยกัน คุณก็คงจะอยากได้บารมีพอๆผม
นี่ค่ะ
ไม่แต่องค์สวยพี่แท่งเอาไปแล้วอ่ะ
สวยทั้งสองเลยอันนี้
สวยเท่ากัน
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
เอ๊ะ
สวยกันคนละแบบ
ได้ปีเดียวกันมันยังจะยังจะงอนอีกอ่ะ
<laughs> แต่ปีสองสี่เก้าหก ปีเดียวกัน
ปีเดียวกัน
ไม่แล้วเดี๋ยวพอไปออกที่ไหนแล้วพอบอกของเขาแชมป์แล้วของเราไม่แชมป์มันเสียไงเราเก็บผ้าสวยอย่างเดียว
โอ้ยเซียนหนุ่มเซียนแท่งสวดกันไปสวดกันมาไม่มีใครยอมใครเลยนะพ่อคุณเออเอ้ายอมยอมกันบ้างก็ได้จะบอกให้นะว่าพระแชมป์ออยู่ที่เขาเองอย่าเถียงกันนะ <laughs> ขิงสักหน่อยเฮ้อแล้วเรื่องเนี่ยจะจบยังไงล่ะครับเนี่ยงานเนี้ย
เอาละครับก็เรียนเชิญนะฮะตรงนี้สวยงาม
ครับผมขอบคุณนะครับ
นะครับ
จ้า
ขอบคุณ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณ
นะ
ครับ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะฮะ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับพระนางพญากรุวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกมีประวัติและพุทธคุณเป็นที่กล่าวขานและต้องการของนักสะสมจำนวนมากพระนางพญามีพุทธคุณเรียกได้ว่าครบทุกด้านทั้งแคล้วคลาดเมตตาคงกระพันมหาอุดและอยู่ในชุดพระเบญจภาคีพระเครื่องเมืองไทย ในลักษณะแบบพิมพ์ทรงสามเหลี่ยม พุทธลักษณะพระประทับนั่งปางมารวิชัย และในวันนี้เราจะนำทุกท่านไปพบกับสุดยอดวัตถุมงคลของสยามประเทศกันครับ
ช่วงคงกระพันวันนี้นะครับวัตถุมงคลที่เรียกว่าเป็นระดับเบญจภาคีของเมืองไทยนะครับวันนี้เราอยู่ในพระอุโบสถวัดนางพญานะครับอยู่กับพี่ตีก๋วยเตี๋ยวเรือ
ฮะ
นะครับแล้วก็ต้นสนพิษณุโลกครับผม
สวัสดีครับพี่ตี
นี
สวัส่ดีครับ
พี่สนสนเลยนะ
พิษณุโลก
อ๋อมีอีกสนไหม
โอ้โหสนสนเดียวนะครับสน
สนเนื้อทองคำ
สนเนื้อทองคำ
เก็บแต่เนื้อทองคำอย่างเดียว
นี่สุดยอดเลยนะ
มา แท่งทองหล่อ
สูสีสูสี
หนุ่มนวลจันทร์
สูสี วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับพระ
ครับ
นะฮะ
ครับ
ที่ถือว่าเป็นเบญจภาคีของประเทศไทยเลย หนึ่งในวัดนะฮะ
นางพญาเรียกว่าเป็นสุดยอดของวัตถุมงคลหนึ่งในห้า
ครับ อืม
ที่เรียกว่าอย่าเรียกว่าต้องมีเลยเพราะว่ามียากนะเรียกว่าต้องศึกษาดีกว่า
ครับ
ไม่ได้ดิผมมาวัดนี้แล้วต้องมี
นะครับ
ผมต้องเอากลับทองหล่อให้ได้
ถ้าฟิตจริงนี่ก็จัดเลยครับเซียนแท่งเออแต่รอฟังราคาก่อนไหมอ่ะเออเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้
วันนี้วันนี้พี่ตีพี่สน
ฮะ
ครับผม
เอาอะไรมาให้พวกเราได้
ครับ
ชมกันครับ
ได้เรียนรู้ได้ศึกษากันบ้าง
ครับ
วัตถุมงคลของ
ฮะ
วัดนางพญาตั้งแต่เริ่มมีสร้างวัดขึ้นมา
ครับ
อันนี้เขาจะเป็นพิมพ์นางพญานะครับพิมพ์อกอกนูนเล็กอะครับเนี่ยครับพิมพ์ก็จะเป็นแบบเนี้ยเนื้อของแท้ครับต้องแบบแบบนี้เลย
ครับ ครับ ครับ
มีหกพิมพ์ถูกไหมพี่
อะครับ ใช่ครับ
พิมพ์ไหนเบอร์หนึ่งเลย
นี่องค์
ครับ
เข่าโค้งครับ
เขาโค้งนี่หากันที่สุดอันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งค่ะ
ยอดนิยม
อืม
คือเนื้อของท่านจะมีความเก่าอะครับพี่
อืม
ครับ
เนื้อเนี่ยของแท้เนี่ยยังไงเนื้อเนี่ยหลายร้อยปีเนี่ยต้องมีความเก่า
อืม สร้างยุคไหนยังไงครับ
พระนางพญา
ฮะ
ปลูกวัดนางพญาเป็นพระกรุที่สร้างมาอยู่ควบคู่กับวัดนางพญานางพญาก็คือ สมเด็จพระมารดาของพระนเรศวร
ครับ
ท่านเป็นเป็นผู้สร้าง
นางพญาวิสุทธิสัตว์ครับ
กรุแตกในสมัยรัชกาลที่ห้า
ครับ
นะครับ
อกนูนเล็กใช่ไหม
ครับ
ครับ
มีการให้เช่าบูชาถึงหลัก
แพง
อ่าครับพี่
ล้านครับในองค์สวยๆก็ต้อง
นี่ร้าน
มี
สวยๆต้องมีเป็นล้านนะครับ
หลักสิบล้านนะฮะ
อันนี้อันนี้อันนี้อะไร
อันนี้พิมพ์พิมพ์เทวดาครับ
ยังไม่ใช่เขาโค้ง
อ่าอันนี้ไม่ใช่เขาโค้งครับ
องค์องค์นี้ถ้าสมมติว่าเป็นสวยจริงๆจะมีหน้ามีตาครับ
ครับ
เคยขอซื้อรุ่นพี่แต่รุ่นพี่เขาเปิดไว้แค่หกล้าน
อันนี้ก็ เทวดา
ครับ
อ่า
ที่บ้านผมมีอยู่องค์หนึ่ง เอาส่งส่งไปให้เซียนดูละ
ดู โอ้หนุ่ม ผมไม่อยากจะพูดที่บ้านผมมีครบห้าองค์เลย
เบญจภาคีอ่ะ
เบญจภาคี
ของเก่าหมด
ไม่แน่ใจ คิดว่าของใหม่หมด
คนนั้นก็มี คนนี้ก็มีแหม ไม่เคยยอมกันเลยจริงๆนะพี่นะ ก็อย่างว่าครับ พอดีเป็นเซียนใหญ่อะไรต้องมีเสริมบารมีโถโถไม่อยากจะคุยนะครับว่ามีครบทุกองค์ <laughs> ไอ้ล้อเล่นครับขำๆนะครับ ไม่ต้องมาขึ้นบ้านผมนะครับพี่โจรจ๋า
พิมพ์เทวดาดูตรงไหนครับ
พิมพ์เทวดาก็จะดูสวดทรงขององค์พระเป็นหลักครับพิมพ์เทวดาที่อกแฟบจริงๆแล้วเนี่ยคำคือเขาจะมีพิมพ์อกแฟบ
ฮะ
เทวดาอกแฟบ
นะยุคใหม่ สองพันห้าร้อยสิบ
ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยศูนย์กว่าก็จะมีพระเกจิอาจารย์ที่เป็นเจ้าอาวาสวัดนางพญา
มี
อันนี้อันนี้
ฮะ
ได้สร้างอาหาร
ครับเป็นพระอาจารย์ถนอมมาครับเป็นอดีตท่านเจ้าอาวาสครับของวัดนางพญาใช่อันนี้เป็นพิมพ์ชินราชครับ
นี่นะฮะ ครับผ่านมาจากสมเด็จพระนเรศวรเพิ่งจะมา
ใช่ครับ
สร้างอีกครั้งหนึ่งเหรอฮะ
ใช่ครับ ใช่
ตอนเจ้าอาวาสถนอม
ปี ใช่ปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหกครับ
พระนางพญาห้อย ต้องการอะไรต่อเมื่ออะไรเหมาะสำหรับงานอะไร
พุทธคุณ
พุทธคุณของ พระ นางพญาเป็นพระที่ครอบจักรวาลครับ มีความ มหาอำนาจ
เออ
เมตตามหานิยมครั้บแล้วด้วยมงคลนาม
โอ ครับ
ครับ
อืม
ศักดิ์ศรีของ
อืม
นางพญาครับ
ครับ
ยิ่งใหญ่นางพญา
สาวๆชอบมากครับพี่
คืออ๋อเหรอฮะผู้หญิงเนี่ยจะมักจะห้อยนางพญากัน
ครับถ้าอยากรักแท้ถ้าอยากได้รักแท้ต้องมอบนางพญาให้ให้สาวๆครับ
โหต้องกี่องค์ล่ะคราวนี้
ก็นั่นน่ะสิเสียนแท้งพอไหมล่ะยี่สิบองค์อะพอไหมอะหมายถึงเงินอะพอซื้อไหม <laughs> แต่ละองค์นี่แพงๆหายากทั้งนั้นล่ะครับเออดูแล้วไม่คุ้มนะเซียนแท่งนะ
พอได้รับความนิยมมากขึ้น
ครับ
ครับ
แสวงหาหลักแสนหลักล้านชาวบ้านก็
ไม่ไหว
ไม่ไหวทางวัดก็สนอง
อืม ครับ
ศรัทธาโดยให้ต้นสนเหล้า
ฮะ ครับ
ครับ
อ่าว่าเป็น
ไม่ใช่ชาวบ้านหรอกครับพิธีกรก็ไม่ไหว
ครับผม
ต้องมารุ่นนี้แล้วล่ะ
อันนี้ครับเป็นพระนางพญาพิมพ์หน้าหน้าบากครับปีสองสี่เก้าหกเหมือนกัน
หน้าบากเพราะ
ตอนนั้นอาจารย์ถนอมเป็นผู้จัดสร้างครับแต่ว่าพอดีเขาเอาพิมพ์ของพระนางพญาแท้ๆเนี่ยแหละครับมาทำพิมพ์
ครับ อืม
แต่องค์นั้นก็ยังยังอยู่นะครับตอนนี้ครับ
ฮะ
องค์ต้นแบบที่เอามากดพิมพ์อ่ะ
ฮะ
หน้าเขาเป็นรอยบาก
อ่า องค์เล็กๆเนี่ย
อ๋ออันนี้องค์นี้แพงครับ
เป็นไงจับอะไรเนี่ย
ใช่
ขอไม่ได้เลยอะ
แอบเอาแอบ
ยาว
แอบมาไว้ในนี้ครับ
พิมพ์ไหนรุ่นไหนยังไง
อะไรฮะ
เรียกว่า
นี่ master เลยมั้งเนี่ย
อกนูนเล็ก
อกนูนเล็กครับพระกุเก่า
อกนูนเล็ก
อกนูนเล็กปี
รุ่นเก่าเลยครับเป็นพระ
ครับถูก
อ๋อเหรอฮะ
กุรุ่นเก่าเลย
เบญจภาคีฮะพี่
เบญจภาคีเลย
ถือดีๆครับพี่
<laughs>
อยุธยานู่นเลยเหรอ
ใช่ครับ
ใช่
เพิ่งเจอเหรอ
ใช่ครับใช่ฮะ
โอ้โห
สี่แสนครับ
โอ้โห อ้าวมามาอันไหนอีกพระใหม่
เอาเป็นพิธีพุทธาภิเษกของวัดนางพญาเลยครับ
โชว์เลย
แนะนำพระกริ่งก่อน
เอาเอานี่ก่อนดีกว่านี่ก่อน
อ๋อเอาพระ
ดีกว่าครับอัน
อ่าพระกริ่ง
กริ่งก่อนนะกันนะครับ
นี้กริ่งพระมหาธรรมราชา
ครับ
แทนพระนามของพระบิดาสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
กริ่งมหาธรรมราชา
โอ
ครับ
้
ฐานบัวของพระกริ่ง
ของท่านฮะ
จะทำเป็นรูปพระนางพญาซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของวัด ครับผม
โอ้
ครับ
ในกลีบบัวนะฮะดอกบัวนั่นนะฮะมีนางพญานะครับทุกกลีบเลย
ครับผม แกะพิมพ์โดยนายช่างเกษมมงคลเจริญ
โอ้มือมือดีเลยนี่ฮะในวงการพระ
ใช่ครับเป็นกรมศิลปากร
ของไทยเลยนะ
ครับผม
อันนี้ล่ะ
ครับ
อันนี้เขาเรียกพระชัยวัดธรรมราชาครับคือมีองค์ใหญ่ก็ต้องมีองค์เล็กครับ
ครับ อ่า ฮะ
เนี่ย
ไหนดูองค์ใหญ่หน่อย
ไหนครับอันนี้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 พระชัยวัดทองคำครับพี่
ดูทองคำไปเลย นี่ชัยวัดทองคำฮะ
พระชัยวัดธรรมราชาเนื้อทองคำเหมือนกัน
ระดับแท่งทองหล่อ ต้องทองคำแล้ว
ครับ เหมาะสำหรับให้ภรรยาพี่เลย
ชัยวัดก็คือ พระวัชระ
เพราะอะไรอ่ะ
องค์เล็กขนาดกำลังกระทัดรัดพี่น่ารักเลย
เออ โหไม่เบานะนี่น่าน่าจะเป็นแสนไหม
ไม่ได้ยิน
ฮะ
เป็นแสนครับเป็นแสนถือว่าเป็นพระชัยวัดองค์เล็กที่มีราคา
ได้ยินแต่ทำ
พุ่งพุ่งพุ่ง
ครับ
เอ๊ะแต่วัดนี้ทำไมมีพระสังกัจจายดูดูดูจะพิเศษกว่าที่อื่น
มีมี มีอยู่ข้างหน้าครับพอดีท่าน
ด้วยความที่ท่านอยู่ข้างหน้ามาช้านานแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
พระสังกัจจายนะครับเป็นอีกหนึ่งนะฮะองค์ที่
ใช่
เป็นที่กราบไหว้เคารพบูชา
เขาเรียกว่าสังกัจจายมหาลาภครับ เป็นพระพระ
พระบูชา
เอาพระบูชาบ้างนะฮะ
บูชาดีกว่า
ด้านนี้นะฮะ
พระประธานพระพุทธชินราชเป็นเป็นเป็นทรงพระพุทธชินราชฐานผ้าทิพย์ประดิษฐานนางพญาเข่าโค้งมีโมคคลาสารีบุตร
ครับ
อีกองค์หนึ่งนะครับจะเป็นสมเด็จนางพญาซุ้มเรือนแก้วครับอันนี้
นะองค์นี้นะ
อ่าองค์นี้องค์นี้เลยครับจัดสร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้านะครับอันนี้
นะครับนะฮะ ครับอืม
ใช่ครับ
นะองค์นี้
ก็งดงามมากนะฮะ
ครับ อ่ะองค์นี้เรียกว่าพระพุทธรูปสมเด็จนางพญาครับ
อ่านี่ปีไหนสน
ปีสองพันห้าร้อยสิบสี่ครับ
อ๋อแล้วก็มาถึงพระสังกัจ
ครับ
อันนี้เป็น
จาย
อาจารย์
พระสังฆจายครับ
ฮะ
ข้างหน้าจะเขียนว่าลาภผลพูนทวี
สองห้าหนึ่งสี่ด้วยป่ะ
ใช่ปีสองพันห้าร้อยสิบสี่เหมือนกันครับ
อ๋อ ครับ
ครับ
เหมือนเป็น
ดูดูเนื้อเดียวกันเลย
เอาละครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับ เฮียตีก๋วยเตี๋ยวเรือ
ฮะ
นะครับน้องต้นสนพิษณุโลกเป็น
ครับ
สวัสดีครับ
อย่างมากเลย โอ้เป็นยังไงบ้างครับวันนี้วัดนางพญาพิษณุโลก
โอ้โห ครับ เล็กๆแต่ประทับใจ
ครับผม
นะฮะเรื่องราวยิ่งใหญ่เหลือเกิน
ยิ่งใหญ่ในตำนานยิ่งใหญ่ในเรื่องราวของวัตถุมงคล
ก็ ฮะ ครับ
นะฮะที่เป็นถึงเบญจภาคีของวัตถุมงคลไทยเลย
ฮะ
วันนี้รายการของเราหมดเวลาแล้วนะครับเราลากันจากพิษณุโลกเลย
นะฮะ
พบกับศักดิ์สิทธิ์คงกระพันได้ทุกวันเสาร์บ่ายโมงตรงทางช่องเก้ากดหมายเลขสามสิบนะครับ
ครับ
พบกันใหม่วันเสาร์หน้าวันนี้ศักดิ์สิทธิ์คงกระพันลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ